ไปสสใครกี่คนพี่
จะไปเจรจาขอ
พี่วิโรจน์มา
ใช่
ใช่
ผม
ผู้ชุมนุมเองดูหวาดกลัวไหมครับ
ข้างในนั้นไม่มีผู้ชุมนุมเหลืออยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ท่านได้ยืนยันมาว่าไม่ได้มีมาตรการที่รุนแรงไปกว่านี้ไม่มีแก๊สน้ำตาแล้วก็ไม่มีกระสุนยางก็มีความตั้งใจที่จะไปนำคนที่อยากจะกลับบ้านแต่ว่าติดอยู่แต่ละสถานที่เพื่อที่จะกระจายสสไป นำคนเหล่านั้นออกมาเพื่อที่จะให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่ท่านภัคพงศ์บอกว่าก็ยังไงก็ต้องจับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตชดครับ
แต่ว่าในเบื้องตอนนี้เขาจับอยู่ใช่ไหมคะ
ยังจับอยู่ครับ
นำตัวไปแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณพิธา
ได้ยินว่าเป็นหลักร้อยอยู่ที่ตชดครับตอนนี้ท่านก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ยังต้องจับอยู่ทั้งที่พวกผมเข้าใจว่ามีหลายคนอยากกลับบ้านแต่ว่าติดอยู่ในสนามกีฬาบ้างหลายๆที่บ้างตามที่ได้รับรายงานมาก็พยายามอยากจะไปพาคนพวกนั้นกลับบ้านในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรเท่านั้นเอง
จากการ
ที่เหลือค่อยว่ากัน
จากการสอบถามเนี่ยทางท่านภัคพงศ์ได้บอกไหมคะว่าได้มีการใช้กระสุนยางหรือว่าอะไรที่มัน
แต่เมื่อกี้ท่านให้ท่านสัญญากับผมแล้วครับว่าไม่มีมาตรการที่รุนแรงแล้วครับคืนนี้
แต่ยังยืนยัน
แต่ยังไงว่าก็ต้องจับแล้วก็ไปที่ตชดแล้วก็ระดมสสทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็เรียกร้องพรรคฝ่ายค้านให้ ไปเจอกันที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปรับรองสิทธิ์กัน
อีก5พรรคยังไงบ้างคะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้
ไม่ต้องฝากแล้วครับไม่ต้องฝากเพราะว่าเมื่อวานมีประชุมหัวหน้าพรรคมีท่านสมพงษ์ท่านสงครามแล้วก็มีตัวแทนจากหลายๆพรรคก็ได้เตรียมเอกสาร หลักประกันที่จะคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่โดนรวบจากประสบการณ์ที่ตั้งแต่คืนวันที่13 14 15เนี่ยหลายคนโดนลูกหลงทั้งนั้นครับบางคนมาเป็นครั้งแรก แค่อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง บางคนมารับแฟน ที่ตกหล่นอยู่ บางคน เป็นเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนจับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการประกาศอยู่ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะทำงานอยู่แถวนี้หรืออะไรอย่างนี้ที่ไม่ได้ต้องการที่จะชุมนุมก็มีน่าจะมีเยอะแล้วก็น่าจะมีที่โดนจับเยอะแต่คราวนี้เขาก็ต้องมีคดีติดตัวไปเพราะว่าบางคนอาจทำงานแถวนี้หรือเดินผ่านมาแถวนี้แล้วโดนรวบไปก็น่าจะเยอะอยู่ถ้าจากสถิติใน 2-3 วันที่ผ่านมา
มองว่าการกระทำแบบนี้ในความรู้สึกเราในกลุ่มของเรามองว่ายังไงบ้างคะ
คือผมว่ามันเกินสัดส่วนไปเพราะว่าใน 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็มีการแสดงออกให้ชัดเจนว่าไม่มีความรุนแรงไม่มีอาวุธปราศจากอาวุธที่มาหลายๆ ครั้งก็ มีแค่การชุมนุมธรรมดา ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรงหรือว่าใช้การสลายอย่างนี้ถึงแม้ว่าท่านบอกว่าจะทำเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นมีการขอหมายศาลมีอะไรมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องมีการ เจรจาไปด้วยเราเห็นมีเด็ก อายุ5 ขวบอยู่ในนั้นเรามีคนที่อายุต่ำกว่าเด็กมหาวิทยาลัยอยู่ในนั้นก็น่าจะมีทั้งไม้อ่อนแล้วก็ไม้แข็งถ้าท่าน ก็ควรที่มีเจรจามีคนกราบแทบเท้ากับพื้นไปแล้วว่าขอให้หยุดยิงคนที่ควบคุมสถานการณ์อยู่ก็น่าจะออกมาเจรจาด้วยแต่ว่านี่ไม่มีการเจรจาอะไรเลย
ที่ได้เข้าไปคุยได้มีการขอให้ปล่อยตัวกลุ่มคนที่ยังติดค้างกันอยู่บ้างไหมคะ
ขอว่าอย่าให้จับเพิ่มครับ
ขออย่าให้จับเพิ่ม
ขออย่าให้เพราะว่าหลายคนที่ต้องการที่จะกลับบ้านตอนนี้ขอให้พวกผมไปพาพวกเขากลับมาถ้าเขายังไม่ยอมกลับผมจะเป็นคนบอกให้เขาว่าลองดูที่ว่าจะทำให้ปลอดกลับยังปลอดภัย
มองว่าการกระทำแบบนี้ยิ่งเจ้าหน้าที่กระทำแบบนี้จะยิ่งให้ยกระดับการชุมนุมหรือว่าสร้างความขัดแย้งมากขึ้นไหมคะ
ก็ทุก action มันก็มี reaction นะครับก็เราต้องมีสติแล้วก็เริ่มหันหน้ามาพูดคุยกันได้แล้วก่อนที่จะสายเกินไปครับ
อย่างกรณีตอนนี้คิดว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อแล้วจะเกิดอะไรยังไงคาดการณ์ยังไงไว้บ้างคะ
ตัวผมก็ไม่แน่ใจแต่ฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรก็ตอนนี้เรียกร้องว่าอยากจะให้เปิดสภาสมัยวิสามัญ ทางพรรคฝ่ายค้านนอกจากที่จะพูดคุยกันไปแล้วในเรื่องของการช่วยเข้าประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็ยังพูดคุยกันถึงการที่จะเปิด การประชุมสภาวิสามัญเพื่อที่ให้มีการตรวจสอบการใช้อำนาจอย่างปัจจุบันเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจกฎหมายพิเศษในช่วงที่ไม่มีสภาหมายความว่าอำนาจของฝ่ายบริหารเนี่ย ล้นฟ้าในขณะที่อำนาจนิติบัญญัติตอนนี้ไม่มีอยู่สิ่งเดียวที่จะทำได้ตอนนี้ในการถามถึงเหตุและผลในการประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรงแล้วก็มาตรการในการควบคุมเป็นอย่างไรเหตุผลตรรกะเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงมีการ เข้าควบคุมและมีการช่วยดูแลความปลอดภัยไปในตัวหรือไม่เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะได้สอบถามรัฐบาลตอนนี้ก็ มีความตั้งใจที่จะเปิด ประชุมสมัยวิสามัญให้ผู้แทนราษฎรได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาก่อนที่มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว